เดี๋ยวมึงเจอกูมึงเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้กูไม่กลัวหรอกก็แค่ตำรวจโง่
อ้าว ท้าไอ้นี่มันท้า
ๆเองยังไม่ให้1,500เขาเลยนะ
บ้าไอ้แบบวิ่งชนไง
ค่าที่ หลักฐานมีไหม
มีเขาถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนนั้นละ
ขอโทษขอโทษ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ไม่เอาไม่เอาเอ้ยเขามีตอนนี้เขามีคดีอยู่ใช่ไหม
มี
เหี้ยอะไร
คดี หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่
น่าเห็นไหมสมควรโดนพวกขี้อ่ะพี่ดูดิพี่ดูดิ พอมันอยู่คนเดียวแล้วมันเหลิงไงดูดิ
โคตรแย่
โอ้
ต้องยิงตายแล้วเลยพวกเวนนี่
ถ้ายิงกูตายได้อ่ะก็ลองมายิงดู
เออ
ที่จริงแล้วกูเป็นลูกพระเจ้าตาก เขาขับอะไรของมันเนาะแม่งเอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงนี่มึงนี่
เอ้าเหี้ยได้เฉย
จอดดิจอดดิ เอ้ย ไม่ความร่วมมือว่ะ อย่างน้อยหนึ่งก็ดีเนี่ยแต่ตัวน่าสงสัย
อุ้ยไปเลย
หนีทำไมคุณจะหนีผมทำไมคุณจะหนีผมทำไม
มันมีคนบอกว่าเขาถูกใจข้อหาก็เลย
ไม่ได้ละไม่ได้ละ คุณไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับนั่งก่อน หยุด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 
เจม
เฮ้ยมันจุกมันจุกมันจุก
โอ้ติดบั๊กเอ้าติดบั๊กเอ้า เก็บกูบั๊ก
เจมมันต้องมี
เอ้ยอันฟิป
บั๊ก
ป้ายนะ
ได้อันฟิปได้ลงรถแล้วก็อันฟิปเดี๋ยวให้โอกาสนี้
เลยอ่ะ เออเฮลเอ้าเฮียขับเฉยๆบั๊ก
อันฟิปอันฟิปวินโดว์คีย์วินโดว์คีย์
เจมไอ้ตรงที่เอ็มพงมันไม่เห็น
เสร็จแล้ว เฮ้ยเอาเว้ย
เอ้าเกม
มีอะไรเลยไม่เห็นมีป้ายอะไร
ยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อย
เอ้าพี่ตายเพราะบั๊กมันเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวให้โอกาสนี้เงินหายไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวเราขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ เอาเอาเอา
เอ้า ชิบหายแล้วพี่เวรละ
คุยคุยเออ
อ๋อ
ขับมอไซค์ดีกว่าซื้อมอไซค์มาขับดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หืม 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 Yeah, what's up, bro? Ah, I know, <laughs> what you doing here, bro? Eh? What you doing? Eh?
ทางรถผมพัง รถผมพัง
I go with you? Hmm?
รถผมพัง
อนุญาตนะครับ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ ยังหาสุดไม่ได้
เดี๋ยว
ผมขอโทษด้วยที่ผมต้องทำแบบนี้
ไป
ผมไม่อยากทำจริงนะฮะท่าน What your name sir?
เอา พวกคุณ
What your name?
My name I usually name you know.
Are you female? Are you girl?
Yeah.
Yeah.
<laughs> Yeah.
อ้าว <laughs> อู้เอ้ยอย่าโชว์ครับอย่าโชว์อย่าโชว์
อย่าปล่อยเขา แล้วก็สักตัว
<laughs> นะผมก็ไม่รู้ผมจะพูดไงละคุณก็รู้ว่าผม ไม่รู้ผมจะพูดไงขอบคุณมากขอบคุณมาก ที่ให้ความร่วมมือ ให้คุณถึงปล้นเนี่ยเฮ้ยแม่ให้คุณถึง ปลูกนะ
เปิดโรงพยาบาลเปิดโรงพยาบาล
<laughs> ประดงประบัน
เอ้ยล้อเลียนเหรอ
เอาผมขอโทษผมอาจจะเลสิตนิดนึงเอาขอโทษครับ
ล้อเลียนเหรอผม
ผมมีอาวุธไหมเนี่ย
รถพังอ่ะ นายซื้ออ๋อกดเงินไม่ได้แล้วรถพังทำไงนี่ต้องรอ
โอเคไหม
นี่ไม่มี
โอเค โอเค
ไปไปยัง
ไปได้เลยครับไปได้เลยไปไปไป
เหรอ
อยากกลับบ้าน
ไปไปไป
ไม่เขาไม่ทำเขาเรียนรู้จากประสบการณ์แล้ว เขาเป็นคนเรียนรู้เก่ง
เฮ้ย <laughs> เตรียมตัวดูตรงนี้นะ
มันถึงเรื่องโง่ <laughs>
เห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรตามๆกันไหม ว่า
ลำดับ
เป็นคนที่รักอะไรขนาดนี้วะ แม่ <laughs>
<laughs>
1,000 2,000
เสียดายจริงไงนะเจ็บเนาะ
เสียดายเสียดาย
เขาป่าตรงนั้นมันน่าจะปลอดภัยนะครับแต่
3,000 4,000ว้าว5,000ไหมห้าต้นนี่เว้ยมีอีกไหมเนี่ย
คุณหาเจ้าของไม่ได้หรอก เอาเลยเอาความยิงสู้เองแล้ว
ได้ได้ เอามาดิ มาครับ
เองเอาออกมา
เขายิงเข้าไปนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมแล้ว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 
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นดิ
เตรียมเขามีข้อเสนอขอเรียกร้องข้อเสนอ
เรามาผมรู้ว่าคุณมีตัวประกัน
ไม่ไงยี่ตายไม่ไงยี่ตาย
ครับครับครับผมรู้ว่าคุณมีตัวประกัน เอาไหนคืออะไร
เอารถตำรวจมาให้ผมเอารถตำรวจมาให้ผมขับ อย่าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ได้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  เฮ้ย ดีคิดดีจะทำอะไรคิดดี
ดีตลอดแล้วคนแบบทำกระชาผมพังหมด ผมจะรุ่งก็ไม่ได้รุ่งคุณทำให้ผมร่วง
ผม เข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ เลิกปล้นซะเลิกปล้นซะ เราออกมาคุยกันดีๆ คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม
คุยดีๆนะ คุยดีนะ
วางอาวุธวางอาวุธดิ
ไม่มีอาวุธแล้ว
หมอบลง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 
คุณโกหกผมคุณไม่เห็นเดินออกมาด้วยเลย มันยิงไม่ทะลุเจมส์
จริงเหรอ
ลองดูดิ
ทะลุทะลุ
ลองดูดิลองยิงมาสักขนาดหนึ่งดูดิมันยิงหัวแล้วกัน ไม่เข้า ไม่ผมไม่นึกว่าจะได้ใช้กระสุนเยอะขนาดนี้
หยุดหยุดหยุด แม็กจะหมดแล้วอีกยี่หมาย
เจมส์ ให้เขาออกไปไหม
เอา10ไม่ยังมีปืนพกอยู่
แล้วเรา
เอมี่ ชิดมีกับเมน เอมี่
เอ้ย เบลกับแมนดาว
เอ้า ทำไมปอดตายอ่ะหิวน้ำอาหารเหรอ
เองตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
แต่เจ็บหนัก
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไม่แฟร์
ทำไมอ่ะ
เพราะโง่เกิน
มันยิงมันนี่มันลูกมันสูงอ่ะ